สวัสดีครับเด่น DNmind กับห้อง พ่อบ้าน YouTube นะครับ วันนี้ทำอะไรกันอีกแล้ว ครับผม Honda Freed ครับ สังเกตว่าตัวรีดน้ำกระจกนะครับ จะเริ่มเสื่อมคุณภาพมันจะเด้งขึ้นมานะครับ ข้างนี้เห็นไหมครับว่ามันมันจะเด้งขึ้นมาจากแนว ถ้าสังเกตดีๆเนาะตรงนี้นี่เห็นนี่นะครับเนี่ยครับว่ามันจะเด้งขึ้นมาเดี๋ยวไปดูข้างนู้นกันเป็นเป็นค่อนข้างเยอะกว่าข้างนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ ข้างนี้จะกระเด้งขึ้นมาเลย นะครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันวันนี้ นะครับจากที่ลองหาข้อมูลใน YouTube ของ Honda Freed เนี่ยจะไม่ค่อยมีใครเปลี่ยนสักเท่าไหร่ส่วนมากที่เจอจะเป็นพวกตระกูล Honda ซี อาร์ วี หรือเป็น Honda Jazz หรือรถรุ่นอื่นๆเนี่ยนะครับวันนี้ผมก็เลยศึกษาข้อมูลแล้วก็เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนกันนะครับแล้วก็ได้ ซื้อผ่านแอปส้มมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะบอกเป็น Honda Freed เอฟ อาร์ คือ Front Right ก็คือหน้าขวาอย่างนี้ก็คือ อาร์ แอล นะครับ อาร์ แอล ก็คือ Rear Left หลัง ซ้ายนะครับ ก็จะมีบอกมาให้เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับผม ครับผมเริ่มต้นเนี่ยผมจะหลังจากที่แกะชิ้นงานมาเนี่ยผมก็จะลองเช็คดูก่อนว่าเออมีมาครบไหมอย่างเช่นตัวนี้ นะครับ Honda Freed ไม่แน่ใจกลับด้านหรือเปล่าเนาะเป็น เอฟ อาร์ คือ Front Right หน้าขวานะครับเราก็จะลองไปทาบดูนะครับ ส่วนเว้านะครับเว้าตรงนะครับเว้าตรงทุกจุด นะครับลองทับดูแล้วเออน่าจะโอเคเนาะ เดี๋ยวเราเริ่มมาจากเริ่มจากการแกะนะครับแกะออกมาก่อน นะครับผมถ้าทุกอย่างโอเคเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม สำหรับอุปกรณ์นะครับที่ผมมีก็พวกนี้ซื้อเอาไว้ราคาไม่เท่าไหร่นะครับหาตาม Lazada อะไรได้นะครับพวกนี้อุปกรณ์แงะพลาสติกพวกแงะพุกอะไรพวกนี้นะครับ ตึ้งๆ โอเคครับวิธีการก็คือ ผมใช้ผ้าเนาะลองกันสีเนาะแล้วก็ค่อยๆงัดจากนี้คือลองสังเกตนะครับ ตัวเนี้ยที่ให้มาเนี่ย อันนี้เป็นหลังขวาเนาะที่ให้มาเนี่ย ด้านนี้เขาจะมีกิฟผมว่าด้านนี้น่าจะงัดยากก็เลยงัดจากด้านปลายเนี่ย ขึ้นมาก่อนนะครับ งัดจากด้านปลายขึ้นมาก่อนเพราะว่าด้านปลายเนี่ยเขาจะไม่มีตัวที่เป็นกิฟตัวเนี้ยล็อกนะครับ ก็เลยลองค่อยๆแซะเนี่ยครับขึ้นมา นี่คือผมงัดไปบ้างแล้วนะครับคือเรื่องนี้แล้วก็ค่อยๆค่อยๆไล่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 ไปเรื่อยนะครับ โอเค แล้วก็จะง่ายขึ้นนะครับ อ่าสุดท้ายเนี่ยมันก็จะติดกิ๊บตัวที่ผมชี้ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วตรงนี้เราค่อยๆค่อยๆดูโยกออกนะครับมันน่าจะมีกิ๊บ กิ๊บที่ล็อกอยู่ตรงนี้ โอเคนี่นะครับอย่างที่บอกจริงๆนี่ จะมีกิ๊บล็อกอยู่ เราเรางัดด้านที่ไม่มีกิ๊บก่อนเพื่อที่จะง่ายในการในการในการไล่ step ไล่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 แล้วก็ค่อยๆยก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 ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็จะมา clean ตรงนี้นะครับก่อนแล้วค่อยกดตัวที่เป็นชิ้นใหม่เข้าไป อ่ะขอฝากกันนะครับผ้าชุบน้ำนิดนึง clean นะครับเป็นพวก ดินฝังแน่นนะครับ ก็แค่ชุบน้ำก็เช็ดๆมันก็ออกแล้วนะครับไม่ต้องถึงกับน้ำยา อ๋อตอนแรกลืมบอกไปกระจกอย่าลืมเอาลงด้วยนะครับ หรือหรือแล้วแต่ท่านว่าเออถ้าเกิดว่าไม่เอากระจกลง เอ่อ ก็ลองดูแต่ผมมองว่าถ้าเกิดว่าขยับกระจก เนี่ยมันจะทำให้แกบตรงนี้มันจะไม่แน่น มันน่าจะมีส่วนช่วยให้เราขยับง่ายขึ้นนะครับ อ่าส่วนการติดตั้งเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยคือตรงเนี้ยด้านหนึ่งเนี่ยมันจะมี อ่าตรงนี้เนาะเห็นไหมครับ มันจะเป็น รูสำหรับ เอ่อเสียบเข้าไปนะครับอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันจะปิดตัน เห็นไหมครับมันจะปิดตันเอาไว้ เหมือนกับของเหมือนกับงานแท้ที่ผมเพิ่งรู้เมื่อสักครู่นี้นะครับอันนี้คืออันนี้คือชิ้นงานใหม่ที่เพิ่งซื้อนะ ผมก็เลยมองว่าอันเนี้ยเราเราก็มันจะมีสล็อตนะครับสำหรับเสียบพวกเนี้ย เราก็เสียบลงไปก่อน นะครับ เสียบไปตามร่องแหละครับร่องเมื่อกี้ออกมาไงก็ ย้อนสอนไม่มีอะไรครับย้อนสอนนี่ครับเสียบเสร็จปุ๊บ ค่อยๆไล่นะครับดูให้มันลงร่อง ดันให้ชนนะครับแล้วก็กดให้ลงร่อง นะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีกิฟอยู่ นะครับ โอเคเราดันให้ชนเข้าไปแล้วปุ๊บ เสร็จปุ๊บโอเค นะครับลงร่องเสร็จปุ๊บทีนี้เราก็ไม่มีอะไรครับกดเลย นะครับ เรียบร้อยครับหนึ่งชิ้น เรามาเทสกันดีกว่าครับ ต้องบอกว่าอันเนี้ยเป็น เป็นฟรีดที่ผมไม่เคยเจอวิธีการนะ ผมลองแกะดูเพราะว่าดูจาก Honda Jazz ดูจากอะไรแล้วอ่ะเฮ้ยมันน่าจะเทคนิคเดียวกันนะครับ โอเคนะไม่ติดใช้งานได้ปกติ นะครับ ไม่ติดไม่อะไร โอเคชิ้นแรกผ่านนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มชิ้นที่สองแล้วก็ตามคลิปเลยนะครับคลิปมันจะได้ไม่ยาว ขออนุญาตกด stop ก่อน อ่ามาอีกข้างนึงนะครับผมขอ ลองหลังซ้ายนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าตะกี้ผมลองมาดูแล้วเนี่ยตัวนี้มันจะมีเงี้ยงแต่ด้านนี้มีกิฟถ้าเรางัดไม่ดีเนี่ยกลัวว่าเงี้ยงเนี่ยมันจะหักเลยแนะนำว่าเปลี่ยนใหม่ดีกว่าให้งัดลองลองงัดกิฟทางฝั่งเนี่ยก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่ามันจะดังกงแก๊กอะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจครับเพราะว่ากิฟเนี่ยมันดีดออกมาจากตำแหน่งที่มันล็อก นะครับ อ่าโอเค อันนี้จะงัดง่ายหน่อยเพราะเมื่อกี้ผมลองงัดอยู่รอบหนึ่งแล้วแล้วก็นี่นะครับค่อยๆยก พอได้ปุ๊บก็ก็จะยกง่ายขึ้นแล้วแล้วก็ตัวนี้สังเกตนี้นะครับตัวนี้ นะครับนี่สังเกตตัวนี้มันจะมีเงี้ยงอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับเสียบเข้าไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรางัดไม่ดีเนี่ย เดี๋ยวมันจะเสียหายเลยเปลี่ยนแนะนำไปเป็นตรงนี้ดีกว่าถ้าจะงัด งัดปุ๊บแล้วให้กิฟเนี่ยมันบีบปุ๊บมันจะดังดังบ้างเนี่ยไม่ต้องสนใจมันนะครับ อันนี้คือส่วนที่ชิ้นเก่านะครับสังเกตว่าเริ่มเสื่อมแล้วแล้วก็กิฟที่บอกนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาใส่กันอ๋อก่อนใส่อย่าลืมนะครับ คลีนด้วยผ้าเปียกนะครับ ผ้าเปียกชุบน้ำไปแล้วนะครับ อันนี้จะ เมื่อกี้จะมีการคลีนไปบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าผม ใส่ให้ลูกค้าเอ้ยให้ให้ เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าวิธีการเนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนแบบแกะทางกิฟเนี่ยน่าจะดีกว่า save save รถกว่านะครับ เดี๋ยวผมไปชุบน้ำอีกรอบหนึ่งแล้วก็ มารีดแล้วกันเนาะ อ่าโอเคนะครับอันนี้สำหรับชิ้นเก่าเนาะที่เสียหายนะครับเสื่อมเสื่อมเสื่อมคุณภาพก็ตั้งแต่ออกจากโรงงานแล้วพูดง่ายๆสิบสาม สิบสี่ปีมาแล้วนะครับ กับอีกชิ้นหนึ่งนี่คือชิ้นชิ้นใหม่นะครับที่เพิ่ง ซื้อผ่านแอปส้มมานะครับ ก็เวลาจะ รับสินค้าเนี่ยเช็คหรือถ่ายวิดีโอไว้ก็ดีนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เองผมก็พลาดไปคือตอนที่รับมาเนี่ยผมลืมดูชิ้นหนึ่งของรถน่าจะเป็นหน้าขวา กิฟเนี่ยมันมีหัก ผมมาเห็นวิธีตอนที่ติดไปแล้วชิ้นหนึ่งนะครับ ตัวเนี้ยดูให้ดีนะครับ คือผมไม่มั่นใจว่าถ้าเกิดว่าติดโดยที่มันหักไปเนี่ย มันจะมีผลทำให้มันไม่แน่นหรือเปล่า แต่แนะนำว่าถ้ามันสมบูรณ์มันจะดีกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็เวลาติดตั้งเนี่ยก็คือ โอเค อันนี้คือด้านท้ายนะครับสำหรับเสียบเข้าไปในร่องตัวนี้นะครับ เรามีหน้าที่ เสียบตรงนี้ลงไปแบบคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วก็ กดให้มันลงร่องของมันนะครับ อ๋อตัวนี้ผมคิดเรียบร้อยเนาะสังเกตเนาะสะอาดแล้วไหนๆก็จะรื้อออกมาแล้ว โอเค มันจะมีร่องของมันอยู่นะครับ เสียบมาในร่องไม่มีอะไรมาก กดลงไปละโอเค ที่เหลือก็ค่อยๆไล่นะครับ ถ้ามันพอดีเนี่ยหรือว่าสินค้าคุณภาพเนี่ยมันมันโอเคอยู่แล้วครับ ไม่มีปัญหา โอเค พอลงร่องเสร็จปุ๊บเนี่ย เหลือตรงนี้นะครับ เรากดเลยนะครับ กดไล่กดนะครับ เห็นไหมครับได้ยินเสียงเนี่ยมันลงร่อง นะครับ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาเทสกันนะครับ เช็ดก็เช็ดนิดนึง ขี้ฝุ่นเดี๋ยวมันกระจกจะได้ไม่เป็นรอย โอ้ยลืมบิด โอเคเสร็จไปชิ้นครับผม โอเคสำหรับด้านหน้านะครับ ก็คือชิ้นชิ้นนี้นะครับผมถอดออกมาแล้ว สำหรับด้านหน้าเนี้ยเมื่อกี้ผมลองงัดตรงนี้ก่อนปรากฏว่าโอ้ยากมากแข็งแข็งมากเพราะว่ากิฟอยู่ตรงนี้นะครับผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเปิดประตูนะครับแล้วก็งัดตรงหัว งัดตรงหัวตรงนี้แทน จะงัดง่ายขึ้นเนี่ยตรงนี้จะเห็นไหมครับ ตรงนี้ดีกว่านะก็งัดตรงนี้มันมันจะง่ายกว่า นะครับ ง่ายขึ้นปุ๊บแล้วเราก็ยกเหมือนเดิมค่อยๆยกค่อยๆไล่นะครับ เหมือนเดิมนะครับผมอันนี้คือชิ้นเก่า โอเคเดี๋ยวเรามาใส่กัน นี่คือชิ้นใหม่นะครับถุงก็จะเขียน เอฟ แอล เอฟ แอล ก็คือมาจาก front left นะครับหน้าซ้าย ครับ ก็เหมือนเดิมนะครับขั้นตอนไม่มีอะไรทำย้อนเทคนิคเมื่อสักครู่นี้ย้อนกลับไปอ๋ออย่าลืมเปิดกระจกแล้วก็คลีนตัวแถบนี้นะครับเพราะออกมาใหม่ๆเนี่ยมันจะมีพวกขี้โคลนขี้อะไรก็เช็ดซะหน่อยไหนๆก็ลื้อมาแล้วเนาะครับผม เหมือนเดิมนะครับก็ ชิ้นงานมานะครับค่อยๆวางลงไป นะครับมันจะมีร่องอยู่แหละไม่ยากครับ ตรงร่องปุ๊บ ต้องกะหัวท้ายให้ดีนะครับ ร่องปุ๊บ กดลงไปเลย ตอนนี้ก็เรียบร้อยครับผม โอเค เดี๋ยวเราทำความสะอาดกระจกแล้วเดี๋ยวเราเทสปิดปิดไปกันนะครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับผม บานสุดท้ายนะครับ เทสกัน เรียบร้อยนะครับ เสร็จ เรียบร้อยนะครับ เสร็จทุกบานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูงานรอบๆกันทีนึงนะครับ โอเคนะครับ อันนี้หน้าขวานะครับ หลังขวานะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดปิดดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เรียบร้อยเนาะ โอเค ชิ้นงานนะครับ นี่สวยงามนะครับ เรียบร้อย ด้านนี้ก็นะครับ เรียบร้อย โอเคครับผม เรียบร้อยนะ นะครับ ก็ยังไงถ้าใครดูแล้วชื่นชอบ กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์กันก็จะเป็นขอบคุณมากๆครับผม ยังไงขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตาม ฝาก Channel พ่อบ้าน YouTube ด้วยนะครับ ผมทำได้คุณทำได้ครับผม ผมเชื่ออย่างนั้น ขอบคุณครับสำหรับการติดตาม สวัสดีครับผม